การประคบตาที่ถูกต้องควรทำอย่างไร อาการแบบไหนควรประคบอุ่นหรือประคบเย็น ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับประธานวิชาการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย
ก่อนอื่นคงต้องบอกก่อนว่าบริเวณรอบๆเปลือกตาหรือดวงตาเราเนี่ยเป็นบริเวณที่มีความบอบบางมากๆแล้วก็สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเลือกประคบเย็นหรือประคบอุ่นเนี่ยก็แนะนำว่าไม่ควรจะมีอุณหภูมิที่แตกต่างจากผิวหนังมากจนเกินไปเพราะนอกจากไม่เกิดประโยชน์อาจจะเกิดอันตรายได้
เริ่มจากการประคบเย็นควรประคบในกรณีไหนครับ
โดยหลักการทั่วไปแล้วเนี่ยการที่เราเลือกการประคบเย็นเนี่ยความเย็นเนี่ยจะไปทำให้เส้นเลือดที่อยู่บริเวณที่เราประคบเนี่ยมีการหดตัวจะได้ประโยชน์ในกลุ่มคนที่มีปัญหาที่เกิดการขยายตัวของเส้นเลือดเยอะๆนะครับอย่างเช่นคนที่เป็นโรคภูมิแพ้นะครับแล้วก็มีอาการบวมช้ำบริเวณรอบๆเปลือกตาเพราะว่าเกิดจากการที่ขยี้บ่อยๆพวกนี้ก็จะทำให้เส้นเลือดมันขยายตัวแล้วก็มีน้ำรั่วออกมาบริเวณผิวหนังหรือกรณีที่สองที่เรานิยมที่จะมาประคบเย็นกันก็คือกรณีที่ทำงานมากๆแล้วรู้สึกว่าตามันล้านะครับการประคบเย็นก็จะทำให้มีความรู้สึกเหมือนเราได้พักผ่อนดวงตารวมทั้งในคนที่เกิดอุบัติเหตุมีห้อเลือดในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่เลือดกำลังออกเพราะฉะนั้นถ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกเนี่ยเราประคบความเย็นเนี่ยจะทำให้เส้นเลือดหดตัวเลือดจะออกลดลง
และการประคบอุ่นควรประคบในตอนไหนบ้างครับ
การประคบอุ่นหลักการก็คือเป็นการทำให้เส้นเลือดที่มาบริเวณที่เราประคบเนี่ยมีการขยายตัวมากขึ้นโดยทั่วไปก็จะได้ประโยชน์สำหรับในกลุ่มที่มีการอักเสบหรือมีการติดเชื้อเพราะว่าการที่เราประคบอุ่นเนี่ยจะทำให้เส้นเลือดบริเวณนั้นเนี่ยขยายตัวเม็ดเลือดขาวที่มาทำลายสิ่งแปลกปลอมแบคทีเรียการติดเชื้อเนี่ยก็จะมาช่วยกันรักษาภาวะนั้น
แต่ในบางกรณีก็มีทั้งการประคบเย็นและประคบอุ่นตามลำดับ
ในกรณีคนที่มีอุบัติเหตุเช่นถูกชกมาแล้วก็มีเลือดออกบริเวณรอบๆเปลือกตาเนี่ยการประคบเย็นในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกเพื่อให้เส้นเลือดหดตัวเลือดจะได้ไม่ออกมากขึ้นพอพ้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเนี่ยเรามักนิยมจะประคบด้วยความอุ่นเพื่อให้เส้นเลือดขยายตัวให้เม็ดเลือดขาวหรือกลไกของร่างกายเนี่ยได้เข้ามาเคลียร์เลือดที่ตกค้างอยู่ก็จะทำให้อาการดีขึ้นได้ครับ
อาจารย์แนะนำวิธีการประคบตาเบื้องต้นที่ทำได้ง่ายจากวัสดุใกล้ตัวในบ้าน
สมัยก่อนเราก็คงคุ้นเคยกับการใช้ผ้าสะอาดเนี่ยไปแช่อยู่ในความเย็นหรือเอาผ้ามาห่ออาจจะเป็นน้ำแข็งแล้วก็ห่อผ้าหลายๆชั้นให้อุณหภูมิไม่ต่ำจนเกินไปแล้วก็ประคบดวงตาหรือถ้าจะประคบอุ่นก็อาจจะเป็นการเอาผ้าไป ต้มในน้ำแล้วก็ปล่อยไว้ให้อุณหภูมิลดลงนิดนึงแล้วก็มาประคบนะครับ
นอกจากนี้ในปัจจุบันก็มีวัสดุสำเร็จรูปที่หาได้ง่าย
ในปัจจุบันก็มีวัสดุที่ทำสำเร็จรูปขายอยู่มากมายที่เราคุ้นเคยกันบ่อยๆก็เช่นที่ลักษณะเป็นเจลแล้วก็ตัดเป็นรูปทรงรอบๆเหมือนแว่นตาอันนี้สามารถใช้ทั้งประคบเย็นโดยการไปแช่ไว้ในช่องแข็งแล้วก็นำมาห่อผ้าแล้วก็ใช้ประคบหรือแม้แต่เอาไปอังความร้อนมาแล้วก็สามารถมาประคบอุ่นได้
สำหรับผู้ที่ต้องการประคบดวงตาอาจารย์มีคำแนะนำดังนี้ครับ
การประคบที่บริเวณรอบๆดวงตาก็คงมีประเด็นที่ต้องให้ความสำคัญก็คืออันที่หนึ่งเราต้องเลือกให้ถูกก่อนว่าเราจะประคบเพื่อประโยชน์อะไรเราจะประคบเย็นหรือเราจะประคบอุ่นเพื่อให้อาการผิดปกติของดวงตานั้นดีขึ้นอันที่สองคือวัสดุที่เราจะประคบต้องมีความสะอาดเพราะว่าถ้ามีการติดเชื้อบริเวณรอบๆดวงตาหรือเข้าไปในดวงตาก็อาจจะเป็นอันตรายได้ประเด็นที่สามก็คือวัสดุนั้นต้องเป็นวัสดุที่เราไม่แพ้เพราะว่าการที่ใช้วัสดุบางอย่างกับบางคนเนี่ยเกิดอาการแพ้บริเวณรอบๆเปลือกตาเนี่ยอาจจะเข้าไปในดวงตาแล้วก็เป็นอันตรายได้และสำคัญข้อสุดท้ายนะครับผิวหนังบริเวณรอบๆดวงตารวมทั้งดวงตาเป็นอวัยวะที่มีความบอบบางมากเพราะฉะนั้นไม่ควรจะประคบด้วยความเย็นที่ต่ำเกินไปหรือความอุ่นที่ร้อนเกินไปและก็ควรจะใช้เวลาที่ไม่นานเกินไปเช่นครั้งละประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีเพื่อให้หลอดเลือดที่มาเลี้ยงบริเวณรอบๆดวงตาได้ทำงานเป็นปกติได้ครับ
ดูแลและรักษาด้วยหลักการที่ถูกต้องจะช่วยบรรเทาและลดความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นกับดวงตาและสุขภาพของเราได้นะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์ค้นหา แอท sure and share ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ ทุกคนอย่าลืมคิด ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องแน่ชัดก่อนที่จะแชร์กันนะครับ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม